จะโค้ชแล้ว
เชียงใหม่ รบกวนย้ายรถให้หน่อยนะครับ รถเบนซ์นะครับ ขอรอหนึ่งห้าหนึ่งห้าเชียงใหม่ กรุณาย้ายรถให้ด้วยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มมีพื้นที่แล้วนะครับ
ไม่ไม่ไม่
รถป้ายทะเบียนกไก่สอฤษีเจ็ดสามสามเจ็ด ที่จอดอยู่ข้างหน้านะครับรบกวนย้ายรถให้หน่อยนะครับ ป้ายทะเบียนกไก่สอฤษีเจ็ดสามสามเจ็ดกรุณาย้ายรถให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เห็นมีคนแจ้งว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายได้นะครับ รบกวนย้ายรถให้หน่อยครับ รถมิซูบิชิปาเจโร่นะครับป้ายทะเบียนนองูนอหนู แปด ศูนย์ห้ารบกวนย้ายรถให้ด้วยนะครับ ตอนนี้พื้นที่ข้างในเริ่มว่างแล้วนะครับสามารถขับรถเข้ามาจอดข้างในได้ด้วยนะครับ สามารถขับรถมาข้างในได้ด้วยนะครับตอนนี้เริ่มว่างแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
ไอดีไอดีไอดี เข้าลิง ให้ไป โพส ย่า เต็มเต็มยืนในช่องครับลูกยืนในช่อง มิเจ เข้าไปเอาบอลก่อนเต็มเต็ม ได้ ให้ไปสิ เออ เล่น เอาบอล
ว้าว
เดฟเดฟเดฟ
เบ เบ โอ้
ไม่เป็นไรเล่นไปสิลูกไม่มีเสียงนกหวีดเล่นดิลูกเล่นเล่นเล่น ดีเบาให้ไป ไอดีใจเย็นให้ไปสิลูกเออข้างหลังบีซี ไม่เป็นไรออกไปก่อน ดีดี not nice โอเค not nice ดี not nice โอเค
ไป ไป บีบีเย็นหน่อยลูก
ครับ
เต็มขึ้นมา
กวินนั่งเขาไม่ให้เข้าไปในโซนแข่งนั่น กวินมานี่ มานี่ตรงนั้นมันโซนเล่นเห็นไหม เออให้ไปลูก
เออ ไป โอ้
โอเคครับครับ
โทษ
กวินอย่านั่งแบบนั้นสิลูก
นะ เก็บนะลูก
รองเท้า
โย่
บีซี center
การการข้างหลังลูกบีซี่หลัง
บีบีมาโพสด้านนี้หน่อย โพสด้านนี้เติมเต็มไปนู่นเลย ลงมาอีกลงมาลงมา
ลงมา
โอเค
เอา โอเค
ช้อยเลยเว้ยงานนี้
<laughs>
ไม่ล้วงนะไอดี โค้ชไม่ให้ล้วง อ่าเด็กๆสี่วันให้วอร์มยืนเลยยืนแล้วยืดข้างหลังเลย
บีซี่มาหลังมาหลังบีซี่ลงหลัง
เอาโอเค
เอาใหม่เอาใหม่เติมเต็ม
พาส
เติมเติมเต็ม เยี่ยม เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเลยลูก เติมเต็มมาบอลมา โอเคไม่ล้วงอ่างั้นแหละดีมากเลยลูก ดีใจเย็นหน่อยไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย ครับผมขอบคุณครับ อย่าอย่าอย่า เติมเต็มขึ้นมา
โอ้ เยี่ยม
บี ปล่อยมาเลยลูก นี้
มานี่
โอ้ มา อ้าว
ดีกัน ไม่เป็นไรบีขยับขยับขยับ ทำไมมันน่าจะน่าจะต้องอันนี้แล้วเดี๋ยว เอา ไปไปตัดไปตัดไป โอเคไม่เป็นไรดีแล้ว